แจงแจงนายจะไม่รับสายเราแล้ว ฮัลโหลแจงแจง
ฮะ
แจงแจงนินทาป๊าป๊าเหรอ
เปล่านะ ฉันไม่ได้นินทา ฉันยังฉันพูดเฉยๆว่าป๊าป๊าคือป๊าป๊าที่น่ารักที่สุด
ใช่หรือเปล่าแกนินทาป๊าป๊าหรือเปล่าป๊าป๊ามาฟ้องฉันใน
ไม่จริง
ในโกโปรฉัน
ฉันบอก ฉันพูดว่าอะไรรู้ไหม แกมาดูแชทฉันได้เลย ฉันพูดว่า
ใช่หรือเปล่า
ต่อให้ชีวิตเขาจะไม่เหลืออะไร แม้กระทั่งของหายไปเป็นร้อยชิ้น แต่สิ่งที่ยังเหลือกับเขาคือคำว่าครอบครัว
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
ฉันพูดแบบนี้จริง
อ๋ออย่าให้รู้นะ
แป๊บหนึ่งฉันเปิดเสียงแชทฟังก่อน
โอเค
แชทฟัง
อืม
จริง ฉันพูดเรื่องจริง
เดี๋ยวให้ แป๊บนึงนะพี่นี้
โอเค
ฉันพูดเรื่องจริง
แป๊บนึงฉันเปิดเสียงให้แชทฟังก่อน แชทฟัง
ฉันพูดว่า
มันจะจริงได้ยังไง
จริง เขาฟังฉันไม่หมด ฉันพูดจริง
ใช่หรือเปล่าแกอย่ามาลินินทาป๊าป๊านะแจงแจง
ใช่ ฉันไม่ได้นินทา ฉันพูดว่าต่อให้ชีวิตเขาจะไม่เหลือใคร แต่อย่างน้อยเขาก็ยังเหลือพวกเราที่เป็นครอบครัวของเขา จะมีเจพีกล้วยอยู่
พอเราเป็นขี้ใครใช่ไหมล่ะ
ฮะ
พอเราเป็นขี้ใครใช่ไหมล่ะ
น่าจะขี้อย่างเดียวไม่น่าจะขี้ไข่อะแกมันสกปรกนะ
เอาแล้วแต่เอาแล้วแต่ก็อย่านินทาป๊าป๊านะเดี๋ยวฉันฟ้องป๊าป๊า
อืม ฉันเข้าเมืองแล้วเราคงคุยกันข้างนอกไม่ได้แล้วล่ะนะพีฉันไม่เคยนินทาป๊าป๊าฉันแล้วป๊าป๊าจะตายแกก็รู้
โอเคโอเคฉันเชื่อเธอเชื่อว่าป๊าป๊าน่าจะเข้าใจผิด
ใช่ จริง
อืมอืมโอเคแค่นี้แหละรีบเข้าเมืองให้ได้
อืม โอเค
สู้สู้สู้มา ป๊าเข้าใจผิดแน่ ป๊าเข้าใจผิดหรือเปล่าน้องพี่โทรไปน้องพี่โทรไปเราก็ไม่ได้นินทา
ป๊าฟ้องมันเหรอ